เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่ในเรื่องเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะผมนะ วันนี้ก็อยู่ผมนะ BenLo อีกเช่นเคยนะผมนะหลังจากที่ห่างหายเป็นระยะเวลาครับหนึ่งอาทิตย์นะผมนะ วันนี้นะผมจะมาดูหน่อยว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้างนะผมนะ ก็แน่นอนเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงสักครู่หนึ่งนะโอเคปิดเสียงไปเลย ก็มีเอ่อ Golden Campaign Final นะครับ การกลับมาของ Big Mom นะ เป็น Big Mom เอ่อ บูลุงนะครับนะร่างนี้ครับก็ มีบิ๊กมัมบูลุงนะครับที่ผมจะเปิดกันนะนะวันนี้นะประลองกันนะครับผมนะ แล้วก็มีทางด้านของ เอ่อ ก็มีเป็นเอ่อแจกเพชรนะผมนะ วันแรกก็แจกห้าสิบเพชรนะก็อย่าลืม login กันด้วยครับผมนะก็รวมๆนะครับประมาณ ร้อยกว่าเพชรนะครับผมนะ แล้วก็เป็นตัวใหม่นะเป็นตัวโคล่าที่ รอนะค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะสำหรับ เอ่ออิมเพลดาวนะนักโทษนะมิสเตอร์ทูบอนเคนะนะ ก็เป็นสายวิ่งนะครับสีน้ำเงินนะนะ แต่ว่าผมก็คงไม่ได้แลกนะเพราะว่าผมไม่ได้ดองโคล่าไว้นะผมนะ วันนี้นะผมก็ไม่มีอะไรบ้างเนาะก็อยากจะมาเปิดแบบ เล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะอยากมาแบบเสียงเล็กน้อยครับเพราะว่าอนาคตใครดูก็แบบ ใครดูร่างมังกรก็น่าจะมาอยู่แล้วแน่นอนนะก็ใครรอใครดูก็รอไปนะแต่ส่วนตัวคือผม ไม่ค่อยรอนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบใครดูอะไรนะ ก็มีเพชรก็เปิดไปนะผมนะไม่เป็นคนไม่ชอบดองนะผมนะ ตู้อะไรมาล่อมาก็เปิดไปหมดครับนะก็ ใจหนึ่งก็อยากเล่นบิ๊กมัมอยู่นะเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะติดสายวิ่งนะครับนะแล้วบิ๊กมัมก็เป็นตัวบูทลุงด้วยก็อยากจะ สะสมสักนิดหน่อยนะครับนะ ผมก็จะประเดิมนะครับในเพจแค่ เอ่อ step หนึ่งถึง step ที่สี่ก็ร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมไป step ห้าไม่ค่อยได้เพราะว่าเพชรไม่พอนะครับนะ ต้องอีกยี่สิบเพชรนะครับนะ โอเคเราไปดูกันเลยครับสำหรับ step แรกครับผมนะ มากันหน่อยครับนะ กองคางจากเกลือผมขอตัวอะไรก็ โอ้ย อ้าวอ้าวสมบัติทองนี้ ธงทองไหมธงทองครับผม ต้องดูภูเอ้ยมีสิบสี่ จี อาร์ เฮ้ย จะบอกนะ ภูภูแดงโอ้โห โอ้โหสายมันครับผมนะ ไม่รู้นะ เป็นเอ่อบอยคอก โอ้ my god เป็นแฮนค็อกชุดว่ายน้ำนะผมนะ โอ้โห จบเลยกู ผมขออนุญาตคำหยาบนะด้วยนะผมนะ ปึ๊บ น่าจะหมดแล้วนะ หรือเปล่า น่าจะหมดแล้วนะ ได้แฮนค็อกมานะครับ แฮนค็อกผมเวลอะไรครับ เจ็ดสิบโอ้โห มาต่อ มามามา มา step ที่สองแล้วผมนะ ไวๆผมนะ มาโห โอ้ย คิดถูกไหมเนี่ยมาเปิด เอ้ย อีกแล้ว สมบัติทองแล้วทุกคน ทองทอง มีแสงไหม สามสิบสอง จี อาร์ มีพื้นหลังครับผม ภูแดงโอ้โห ตัว legend แน่นอนครับผมนะ ตัว legend จะต้องมาดูหน่อยว่าเป็นตัวอะไรนะ แต่เป็นตัว legend แน่นอนแหละ สายโล่ ตัว เอ้ย คาตาสวยเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สายวิ่ง เฮ้ย กูไม่ สุดยอดสวย อีกตัว สายลุยแล้ว ใคร อือโอ้โห ไม่เกลือเลยครับ ผมว่าไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้วครับ อีกตัวมา โอ้โห legend ทั้งคู่สวยครับ โอเคคาตา คาตาเวลแปดสิบแล้วทุกคน มีห้องเวลเจ็ดแปดสิบสี่โอเค เฮ้ยไม่คุ้มเลยเนี่ย คุ้มมาก legend ทั้งสามตัวเลยนะทุกคน มาต่อครับ เออแปลว่าคุ้มแล้วนะบิ๊กมัมแปลว่าผมว่าคุ้มแล้ว มาต่อครับผม โอ้สมบัติทองแล้ว โอ้ธงดำครับ ต้องมาลุ้นพูอีกทีนึงครับ สามสอง จี อาร์ มีข้างหลัง เฮ้ย ภูทองว่ะ แต่ ธงดำ อ้าว โอ้โห ตัวอะไร ซาโบ ซาโบเวลตันนะ ซาโบฟ้ามาไหมวะ เปิด ไม่ตัว สายโลกมารวยยังวะ บาโทโอ้โหสวย โอเคโอ้ซาโบมาไหมเนี่ยโอ้บาโท อีกอีกตัวหนึ่งก็ใจนี่นะครับผมมา สุ่มฟรีครับนะรอบนี้รอบสุดท้ายนะคุณ มา โอ้โหสมบัติแดง ธงทองกับสมบัติแดง ไม่มีออร่าต้องมาดูผู้อีกทีน่าจะเป็นตัว ไอ้นี่น่าตัวสเต็ปนะยี่สิบเจ็ด จี อาร์ อ๋อข้ามแล้วผม ปึ๊บอ้าวโหซันจิมาว่ะ โอ้โห ก็ลองมาดูกันหน่อยว่าผมได้ตัวอะไรกันบ้างนะผมนะ ตัวใหม่ไม่มีนะ มีแต่ตัวซ้ำออกมานะทุกคน เดี๋ยวมาดูลำดับที่ได้หน่อย ก็ตัวใหม่เออตัวใหม่มีตัวหนึ่งก็เป็นเออก็อดอุซบนะครับ โอเคก็พอได้ครับ แล้วก็เป็น มีฮอกมาอีกตัวหนึ่งครับผมนะ แล้วก็คาตาคุริ แล้วก็วัตโทโลมิโออีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ซาโบฟ้ากับซันจิสองปีนะผมนะ ก็โอเคก็คุ้มไหมผมส่วนตัวคือว่าผมคุ้มมากผมนะ คุ้มมากๆเลยนะผม เดี๋ยวผมขอแลกแป๊บนึงนะ โคล่าประมาณ เออ แลกไปเลยครับผมนะ ปาเคครับผมนะ ไป โอเค แล้วก็ไปแลกบอลเคมาตัวใหม่ครับ ไป โอเค เหลืออีก เดี๋ยวผมหายยี่สิบเพชรนะครับผมนะ โอเค เปิดไปปุ๊บ โอเค ได้แล้วนะ สำหรับ สำหรับไอ้เขาได้คุกนะครับ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการเปิดกาชาบิ๊กมัมนะครับ ส่วนตัวผมว่าผมค่อนข้างที่จะคุ้มสักนิดหน่อยนะ เพราะว่า ทุกคนอาจจะเห็นผมแบบไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะเพราะผมเป็นคนอย่างนี้แหละ แต่มันคุ้มมากนะ เพราะว่า step หนึ่งถึง step สี่เนี่ย คือมันได้ตัวสี่ดาวมาหมดทุก step เลยก็ถือว่าคุ้มนะแต่ บางตัวมันอาจจะมีซ้ำนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะนะ แต่มันก็ถือว่าคุ้มแหละแต่ถ้ามันเป็นตัวอื่นที่ไม่ซ้ำหรือว่าแบบตัวตันก็ถือว่าดีไปอย่างหนึ่งนะนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับ การเปิดตู้กาชาบิ๊กมัมนะผมนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะกดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ตัวใหม่ๆก็ค่อนข้างจะมานะ ส่วนตอนนี้ก็มีตู้อาจจะมีตู้มาดักมานิดหน่อยนะ ก็ กรุณาใช้เพชรอย่างระมัดระวังกันหน่อยนะนะ ส่วนผมก็ มีเพชรเท่าไหร่ก็เปิดไปหมดนะ ผมไม่ค่อยแบบดองอะไรแบบนี้แหละเออนะ ไม่ได้ใส่ดองนะก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะก็ สวัสดีครับ เจอกันครับผมนะ บ๊ายบาย